3 2ไปสวัสดีครับเสี่ยสมานครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้นี่ตกอกตกใจไหมเนี่ยเป็นต่อถึง8-1แล้ววันนี้พลิกแพ้น็อกเลยครับ
ก็ของมันโดนกันได้ครับ อย่างที่ผมบอกว่าจริงๆนะถ้าไม่บวกกันนะ มันก็ไม่น่าพลาดขนาดนี้
ครับ
จะบอกว่าน้องประมาทก็ เขาก็เก่งมาครับ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นถึงดีกรีแชมป์ราชดำเนิน
ครับ
ครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับ หมัดมวยมันโดนกันได้ครับ
อืมแล้วพี่หมานได้คุยอะไรกับน้องบ้างยังฮะ
ก็ตอนนี้ยังเย็บอยู่ครับจังแผลแตกค่อนข้างจะเวอะหน่อย
อืม
น่าจะไม่ต่ำ5-6 เข็มคิดว่านะ ดูจากภาพที่ช่างภาพส่งให้มา
ครับ
ครับ ก็น่าจะแตกเยอะ
ครับพี่ว่าวันนี้เนี่ยทีมงานเราวางแผนพลาดไปไหมพี่
ครับ ก็จะให้บวกยกนี้แหละครับ
อืม
ตามสไตล์ของเอกลักษณ์อยู่แล้วเราก็จะเดินสไตล์นี้
ครับ
นะจังหวะบวกศอกกัน
ครับ
นะแล้วก็ของเขาเข้ากว่า
อืม
อาวุธเขาคมกว่า
ครับ
แล้วพอมาถึงก็คือโดนดั้งนี้ฉีกเลย
ครับอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆบ้างครับเสี่ยสมานครับ
ครับก็ต้องขอโทษครับทาง FC ของส.สมานกาเมนต์แล้วก็ FC ของเอกลักษณ์ด้วยนะครับที่วันนี้ทำให้ผิดหวัง ทั้งที่หลายๆอย่างมันเป็นใจแต่ผมเชื่อว่าน้องทำเต็มที่ครับวันนี้นะก็กะว่าจะมาเอาชัยชนะไปฝากนะครับ
ครับผม
ต้องขอโทษจริงๆครับ
ครับ
สำหรับ FC ทุกท่านครับ
ครับผมโอเค